ครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมนี่เลยครับ The Sims สี่ ภาคหลุมหลบภัย Vault หนึ่ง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  เอ นะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวมาเล่นกันต่อเลยดีกว่านะฮะ วันนี้ผมก็จัดการตัวเองเรียบร้อยแล้วก็มีแค่แบบนอนนิดๆหน่อยๆนะครับผมถ้านอนได้ก็นอนนะฮะเดี๋ยวผมนอนหน่อยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะออกไปหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวที่บ้านแล้วก็ไปหาคนเข้าวอลด้วยไอ้แถวนี้ที่ตกปลาใกล้ๆก็มีนี่นะเดี๋ยวตกสักหน่อยดีกว่าอ๋อแล้วก็มีแก๊งมาใหม่ด้วยนะครับว่าจะไปทักทายสักหน่อยดีกว่าเขาจะเป็นมิตรกับเราหรือเปล่านะฮะต้องไปเช็คกันไม่นอนละตกปลาก็ได้เอาตกปลาตกปลา ตกปลากันนะที่นี่มีอะไรให้เดินบ้างเนี่ยอ่ะตัวนี้ตันแล้วส่วนปลาทองก็ยังมีอยู่นะยังไม่ได้กินเลยนะครับผมลืมเอาไปย่างตอนนี้เราก็ตกปลาเอ้าหมอหน้าฮัลโหล ฉันได้ยินมาว่าจะมีคนดังมาที่ร้านนั่งเล่นน่ะสนใจไปดูหน่อยกันไหมว้าวออคิดอาโกโก้เหรอได้สาวชวนไป ดิสโก้อาโกโก้นะไปร้องเพลงกันนะครับ ที่นี่มันดูเขียวน่าดูเลยฮะสงสัยเราอยู่ว้าวนานไปหน่อยอะนะ ที่นี่แบบอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ สวัสดีครับนั่นคนดังเหรอครับเนี่ยมีคนดังหนึ่งมาที่นี่นานแล้วและจะออกสื่อปรากฏตัวที่ร้านนั่งเล่นคงได้เวลาที่เราจะก้าวเท้าของคุณไปข้างหน้าหรืออย่างน้อยๆก็ก้าวไปให้ส้นเท้าไปถึงเขาให้ได้นะ ว้าวนั่นคนดังเหรอครับเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับพอดีว่ามากับเพื่อนสาวที่วอลด้วยกันนะฮะเขากำลังดูหนังอยู่เลยไม่อยากไปรบกวนเลยเนี่ยอืมบอยครับขอสั่งน้ำหน่อยครับคนดังเขาไม่คุยด้วยเศร้า มัวแต่ยึดแอคให้ถ่ายรูปอยู่
Winifred.
แชะมันเลยไอ้ปาราซี่นี่ต้องสองคนเลยเนี่ย
Tiba? Tiba Combo.
Ah, hey.
สั่งหน่อยครับสั่งหน่อยครับหิวแล้ว
Pator, Dobie.
เอาอะไรดีกันน้องอุ้ย
Oh, Zappelnorf.
คุณลุงเขาก็มาด้วยเหรอเนี่ยแม่
Meshka training.
สงสัยจะเปรี้ยวคอนะ เดี๋ยวสั่งน้ำก่อน
Demaza,
สั่งเครื่องดื่มเป็นกลุ่ม
Rubim Skooma.
สุดโปรด
Sabi
สั่งคนเดียวพอละ
Kuim Nabatane.
พอมีเหรียญฝาอยู่เออใช้เป็นสกุลเงินเหรียญฝาได้ไหมครับอ๋อได้ค่ะโอเคหนึ่งฝาเท่ากับหนึ่งบาทนะคะ รับทราบครับผม เอาละอืมมูตะ สักแก้วนะครับผม เขาถ่ายกันใหญ่เลยอ่ะเขาถ่ายรูปก็ไม่ได้ซัดน้ำอย่างเดียว นี่แอบถ่ายสักนิดนึงแล้วกัน เก็บเอาไว้ ขอลายเซ็นจะได้ไหมเนี่ยผมขอลายเซ็นได้ไหมครับคุณพี่โอ้ได้สิครับอยากได้ลายเซ็นจังเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับอืมนี่ครับลายเซ็นของผมเองโอ้ยขอบคุณมากเลยครับ thank you ที่สุดเลยฮะเดี๋ยวผมจะติดตาม ไอ จี คุณเอาไว้ เอาล่ะใกล้จะดึกแล้วเนี่ยไม่ใช่เราอะใกล้ใกล้ง่วงแล้วไปงีบซะหน่อยดีกว่านะฮะเอาล่ะเดี๋ยวฉันกินเบียร์นี่ก่อนเดี๋ยวฉันจะไปนอนละพอดีว่าฉันง่วงมากเลยอะซัดเบียร์ก่อนละ เสียดายสั่งแล้วตั้งหลายบาทนะครับผมฉันไปนอนก่อนนะหนุ่มๆทุกคน เออนอนก่อนละ อุ้ยแถวนี้มีสเก็ตด้วยคุณน่าสนใจมาก ไปสเก็ตเล่นสักหน่อยดีกว่านะเนี่ยเราเองก็ไปหาอะไรเล่นชาลีเลสเตอร์ว่าไงครับจำเรื่องงานของเราที่คุยกันได้หรือเปล่าฉันได้งานนั้นแล้วนะ โอ้ยินดีด้วยครับคุณลุงดีใจมากเลยครับผมขอไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะฮะไปนอนแป๊บเดียวเองง่วงอีกแล้วบ้าจริงสงสัยต้องเข้าเตียงจริงๆก็เนี่ย เอาละก่อนกลับบ้านขอลานสเก็ตซะหน่อยกี่ปีแล้วนะตั้งแต่อยู่ในวอลในวอลไม่มีอย่างนี้เนี่ยเห็นแต่ในทีวี อ๋อ เรารู้สึกเล่นยากมากเลยอ่ะ ป้าจริงฉันไม่ไหวแล้วฉันจะปวดชิงช่องฉันกลับบ้านก่อนละก่อนกลับบ้านเราก็แวะแวะที่เลยดีกว่านะครับผม warp กันไปเลยครับ fast travel นี่เลยครับผม Gas Station สวัสดีครับโอ้พอที่จะมีห้องน้ำไหมฮะเนี่ยคุณเกลสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับโอ้นี่คุณมาจาก Vault สินะครับเนี่ยใช่แล้วครับผมบินมาตั้งไกลเลยนะเนี่ยโอ้ไกลขนาดไหนเชียวเนี่ยนี่คุณง่วงหรือเปล่านิดหน่อยครับเอาผมมีที่นอนให้นอนนะถ้าคุณอยากจะนอนได้โอ้เป็นมิตรจังเลยนะครับเนี่ยไม่ทราบว่าคุณเป็นแก๊งอะไรที่นี่ฮะทำไมรู้สึกว่าที่นี่แบบอู้ฟู่จังเลยฮะอ๋อที่นี่เราเรียกกันว่าแก๊งว่าอะตอมดักครับผมอะตอมดักเหรอดูจากหลังเสื้อผมสิเออจริงด้วยอะตอมดัก duck จริงฮะเป็นลูกเป็ดเลยอ่ะ ผมขอยืมใช้ห้องน้ำได้ไหมฮะอ๋อตามสบายเลยนะครับเคาะประตูก่อนใช่ไหมฮะใช่คุณต้องไปเคาะประตูก่อนไม่งั้นไม่ได้นะครับผมถือว่าเป็นมารยาทสำหรับที่นี่เพราะที่นี่เขาเป็นมิตรมิตรอะไรครับมิตรธรรมดาเนี่ยนะไม่มีมิตรประชาชีพทั้งนั้นนะฮะที่นี่รู้สึกปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะว่าใครจะมารังแกคุณเราควรจะสร้างมิตรก็น่าจะดีโอ้นั่นแกงของพวกคุณเหรอครับใช่แล้วนั่นคือลูกพี่ลูกน้องผมโอเคครับตามสบายฮะผมขอชิงช่องก่อนละโอ้แต่ทำไมเขาเขาไม่เอ้า คุณครับเดินเข้ามาห้องน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคนกำลังฉี่อยู่โทษทีค่ะนี่คุณเป็นใครคะเนี่ยทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลยคะเนี่ยอ๋อเป็นคนจากวอลใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อใช่ครับใครให้คุณเข้าบ้านในนี้คะเอ่อหัวหน้าของคุณนะครับพอดีว่ายืมใช้ห้องน้ำก่อน งั้นเหรองั้นก็ตามสบายแล้วกันนะเออพอดีว่าต้องมาเอ่อสร้างความสัมพันธ์นะครับผมว่าจะหาคนเข้าวอลผมซะหน่อยนะงั้นเหรองั้นก็ตามสบายนะหาใครคุยไปก่อนกันแล้วกันคนนี้คุณเวลมาสวัสดีครับทักทายทักทายที่นี่มีอะไรให้กินหรือเปล่าครับให้ช่วยทำกับข้าวให้ไหมอ๋อไม่ต้องหรอกครับคุณเป็นแขกอะนะเดี๋ยวให้ลูกน้องของผมเป็นคนจัดการเรื่องอาหารให้ได้อยู่โอเคครับมีอะไรผมบอกผมได้คุณเวลมาดิงโก้สวัสดีครับทักทายทักทายคุณเวลมาคุณสนใจที่จะมาอยู่วอลกับผมไหมครับผมว่าคุณน่าจะตอบโจทย์กับที่นั่นมากเลยนะจริงเหรอ ถ้าคุณสนใจแล้วก็ที่นั่นดูสะอาดมากเลยนะเพื่อคุณมาใช้ชีวิตในใต้ดินก็ยังดีนะครับผม ฉันจะเอาไว้คิดละกันนะคะแล้วไม่คิดว่าจะไปชวนคนอื่นหน่อยเหรอคะชวนคนอื่นกันเหรอครับอืมก็คิดอยู่ครับแต่ว่าผมต้องเอาแค่คนเดียวเท่านั้นสำหรับแก๊งหนึ่งนะครับผมว้าวเราเพิ่งจะเปิดรับสมัครคนเข้าได้ไม่นานนะครับผมเพราะว่าจะไปแออัดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผมเราต้องคอยคัดคนด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวผมทำกับข้าวให้คนที่นี่หน่อยดีกว่าสร้างความสัมพันธ์อไมตืดนะครับผม ทำอะไรกินดีอะอาหารน้อยมากที่จะทำกินนะครับผมเอาเป็น น้ำแข็งใสฟิลิปปินส์แล้วกันแปดจานที่นี่มีประมาณหกคน ห้าคนหกคนนะครับผมน่าจะเหลือๆโอ้คุณเป็นแขกแต่คุณไม่ต้องทำก็ได้ดีนะ เออผมขอโทษครับคุณหยุดทำแบบนี้ได้หรือเปล่าโอ้ ขอโทษครับผมขอนิดนึงแล้วกัน อืม อ่ะทุกคนครับกินข้าวกันครับเรียกเรียกกินกันเรียกกินข้าว โอ้คนจากบอลนี่ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยน้ำแข็งใสครับน้ำแข็งใสฟิลิปปินส์โอ้ น่าสนใจมากเลยครับคุณนี่เป็นคนดีจริงๆนะเนี่ยอ่ะขอชิมขอกินสักหน่อยซิว่าจะอร่อยแค่ไหนกันเชียวลองดูได้เลยครับผมอร่อยแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับผมของจากในวอลส์สูตรจากที่บ้านเลยครับผมยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาเยี่ยมชมวอลผมได้นะครับโอ้ว่างๆผมจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับเอาไว้เป็นวันไหนดีล่ะอ๋อแทบจะว่างทุกวันเลยครับผมเดี๋ยวผมนัดเวลาไปอีกวันก็แล้วกันงั้นเจอกันนะครับเจอกันครับผม งั้นผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับอ๋อไงก็ระวังด้วยนะครับดึกๆอย่างเงี้ยมันจะมีสัตว์แปลกๆมีโจรแปลกๆมาบุกรุกนะครับยังไงก็หาที่มีแสงเอาไว้ก็แล้วกันนะครับโอเคครับผมว่าครับผมผมจะ fast travel กลับบ้านละ ไม่ไหวแล้วครับ เอ้ยกลับมาบ้านแล้ว โอ้แทบไม่ได้นอนต้องรีบกลับไปนอนเดี๋ยวนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เรามีสองสามเตียง ให้ว่องให้ไวนอนเร็วไม่เออหลับคาเบาหน้าประตูเลยแค่นี้เองรีบๆเข้าไปนอนเดี๋ยวนี้เลยนะเราจะนอนอย่างนั้นไม่ได้อย่ามีตัวอะไรมาซอยจุเจ้ารีบเลยรีบเลย นอนก่อน ผีหลอกหลอน อู้อยู่ก็มีผีจะมาหลอกนานี่เผชิญหน้ากับผีอะไรกันวะเนี่ยอย่างนี้มีผีมาด้วยเหรอเนี่ยไหนผีโอ้นั่นผีผีไหนเนี่ยน่าจะตุยจากการโดนไฟฟ้าช็อตแตกแน่ๆเลยนะครับเนี่ยเผชิญหน้ากับผีได้เลยครับผมไม่กลัวผมจะปกป้องที่นี่เอาไว้คุณลุงสั่งมาเอ้ยเหม็นด้วยให้ตายสิอาบน้ำก่อนอย่าเผชิญหน้ากับผี เฮ้ยผีลงมาแล้วผีเข้าวอลมาแล้วเฮ้ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแต่มาถึงก็สองตัวเลย เฮ้ยมาถึงสองตัวเลยเนี่ยเฮ้ยผีนี่อุ้มๆเลยฮะแคทเธอรีนาคเรเอเต้คุณแคทเธอรีนาหยุดอยู่ตรงนั้นเลยครับที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณจะควรเข้ามาอยู่เดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมจะสั่งหมอผีให้มันไล่คุณนะครับหยุดเดี๋ยวนี้เลยคุณแตกเพราะอะไรคะเนี่ยเออที่ฉันว่ายน้ำจนแตกอะค่ะโอ้ว่ายน้ำจนแตกสงสัยจะคิวกินนะฮะเนี่ยไม่เป็นไรนะครับสบายๆนะฮะโอเคคุยกับผีเลยแล้วกัน ห้ามผีเข้ามาแต่ผีก็ชวนคุยให้ตายสิ จีบผีเลยแล้วกันอย่างเงี้ยนี่ต้องจีบผี คุณสนใจจะแบบจะบะจำบะไหมคะเออที่ฉันว่าคิดว่ามันเร็วเกินไปนะคะที่ฉันเป็นผีด้วยคุณจะแย่ยังไงคะเนี่ยอ๋อเออค่อยๆไปสินะขอโทษทีฮะจีบจีบผีเราเหรือจริงเลยนะคะเนี่ยฮะ อ๋อนิดนึงอะครับอืมเมื่อไหร่คุณจะไปแต่ที่นี่นาทีครับอ๋อมันเป็นอีเวนต์นะคะจนกว่าคุณจะไล่ฉันออกนั่นเหรอครับเนี่ยพยายามเชิญหน้าพยายามกำจัดสิ่งที่น่ารำคาญออกไปเผชิญหน้ากับผี ออกไปได้ไหมครับผมผมกลัวผีมากเลย ที่นี่เขาไม่ต้อนรับผีนะ เอ้าเขาเห็นเขาบอกว่าวอลที่นี่ต้อนรับทุกคนนี่คะมันไม่ใช่ผีอะครับ
Benu Siflur. Koba.
อ๋องั้นเหรอเอ่อถ้าคุณสนใจอย่างอื่นก็มาทักทายหรือมาหากันได้ครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ถ้าคุณจะสนใจอะนะอู้กอดผีก็ได้อุ้ยสัมผัสกันได้ยังไงคะเนี่ยไม่เข้าใจเลยอะหรือว่านี่มันจะเป็นความรักกันฮะความรักกับผีเหรอคะเนี่ยที่ฉันแปลกมากเลยค่ะอังวาต้องเป็นเพื่อนที่ดีกับแคทเธอรีนามากกว่านี้ก่อนถึงจะเชิญครอบครัวเข้ามาครอบครัวได้อืมผีชอบใจอะผีชอบใจอะดินะเปลี่ยนอารมณ์แบบไม่ทันแล้ว
Maparustaba. Galang.
มะนาวงอกขึ้นมาใหม่ไม่ได้แล้วนะ
Roya.
ลองวางในที่ที่โล่งกว่านี้หน่อยสิ
Ah.
มะนาวเหรอเอออ๋อมะนาวอยู่ตรงนี้ใครปลูกมะนาวไว้ตรงนั้นน่าจะเป็นคนอื่นเอ่อน้ำไม่ต้องลดตอนนี้ให้ของขวัญโรแมนติกหน่อยไหมเอาให้อะไรดีให้ปลาทองแล้วกันผมจะให้ปลาทองคุณหนึ่งตัว
Jim Whipsy.
พอดีผมไปตกปลามาเผื่อคุณจะสนใจเอาปลาทองไปเลี้ยงที่บ้านก็ยังได้นะผมถ้าคุณจะให้ขนาดนี้ก็ต้องรับไว้แหละเนาะเอาไปกินก็ได้ครับผมไม่เอาไปเลี้ยงก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับเดี๋ยวฉันก็คิดทีหลังกันนะคะขอบคุณมากที่ให้ของขวัญค่ะน่ารักมากๆเลยอ่ะโอ้ตัวชมพูแล้วสินะเนี่ยนี่ค่ะฉันให้โอ้ดอกกุหลาบหอม
Ukwam Sawubi. Yibsy.
ชื่น
Fadish.
ใจขอบคุณมากครับคุณผีคุณผีน่ารักแคทเธอรีนาได้ให้ของขวัญแก่อังวาพร้อมกับข้อความดังต่อไปนี้ทุกวันที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเหมือนกับการที่เราร่วมสร้างนินทาที่ขึ้นมาใหม่อย่างหนึ่งฉันก็อยากจะให้ถึงช่วงเวลาที่มีสุขสำราญตลอดไปแล้วสินะของขวัญจะอยู่ในช่องเก็บของนะคะโอ้ขอบคุณมากครับผมวันแห่งความรักซะด้วยสิช่วงนี้โอ้โหจีบคนไม่ชอบชอบของแปลกๆไม่อยากจะเชื่อเลยมันเป็นไปได้ยังไงกันคุณอนงช่วยผมด้วยครับ
Kimbara. Yumbo Yale.
<laughs> โอ้ผมไปดีกว่าเนี่ยเอาไว้คุยกันทีหลังแล้วกันนะครับผมพอดีว่าเดี๋ยวผมไปห้องน้ำก่อนละเจอกันครับเฮ้ยชอบของแปลกแล้วผีก็ไม่ยอมกลับสักทีด้วยนะเอาล่ะเอาปลาทองไปทอดกินดีกว่านะเนี่ยทาโก้ปลาใช้พืชชนิดใดก็ได้อืมยังไม่มีเมนูไหนที่จะต้องใช้ปลาตอนนี้งั้นทำเป็นเบอร์เกอร์จิ๋วประมาณแปดจานแล้วกันนะครับผมทำเผื่อคนอื่นด้วยจัดการไว้ต้อนรับแขกด้วยชวนแขกมาตอนนี้กี่โมงสิบเอ็ดโมงครึ่งน่าจะเป็นเวลาที่สามารถชวนคนอื่นมาเล่นที่นี่ก็ได้กันได้ส่งข้อความเป็นเสน่ห์แล้วก็ชวนมาเล่นที่บ้านส่งข้อความแล้วก็ชวนมาเล่นที่บ้านเราต้องได้สักคนหนึ่งเข้าวอลแล้วนะสวัสดีครับเวลมาดิงโก้ใช่ไหมครับสนใจมาบ้านผมไหมครับพอดีว่าว่างครับสวัสดีครับคุณเกลใช่ไหมครับสนใจมาดูงานที่บ้านได้นะครับผมพอดีว่างมากเลยเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินด้วยนะครับโอ้จริงเหรอครับเดี๋ยวผมกำลังจะไปหาเป็นคนดีครับเดี๋ยวรอก่อนนะกำลังย่างเนื้อย่างขนมปังอยู่นะครับผม ไม่เกียมมากนะครับผมกรอบกรอบเลยโอ้ดูสิทำไมมันหอมฉุนอย่างนี้ต้องเรียกทุกคนมาครับผมเบอร์เกอร์จิ๋ว
Ospa.
ชิ้นเดียวคงไม่อิ่มให้เลยสามชิ้นครับผมเยอะมากช่วยกันกินหน่อยนะครับเอาล่ะเราเรียกคนละมาแล้วค่ะเวลมามาแล้วเชิญครับยินดีต้อนรับสู่ Vault ครับผมสวัสดีค่ะโอ้ Vault ที่นี่ดูสะอาดมากเลยอ่ะถึงจะอยู่ในใต้ดินก็เถอะนะจริงๆฉันคิดว่านึกว่ามันจะแบบว่าค่อนข้างจะอึดอัดอะค่ะพอลงมาจริงๆแล้วก็รู้สึกอ่าดีเหมือนกันนะคะแต่ฉันที่ชอบอากาศข้างนอกมากกว่านะไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมเอาออกซิเจนเข้ามาในนี้ก็ได้ไม่ต้องห่วงเอ้ยใครตดไม่ใช่ไม่ใครตดดีกว่าสงสัยจะเป็นเก้าอี้กินเสร็จแล้ววางไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมล้างไว้ให้คุยไปก่อนนะครับทุกคนเชิญตามสบายนะครับเดินดูเว้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพวกคุณสนใจเข้าเว้าได้โอเคครับแต่ว่าผมเองก็ไม่อยากเข้าเว้าเร็วๆนี้หรอกพอดีว่าผมต้องดูแลที่ปั๊มด้วยนะแต่ว่าคนอื่นๆเขาอาจจะสนใจก็ได้คุณลองไปถามเขาดูแล้วกันได้เลยครับกินกันให้อร่อยนะครับเดี๋ยวผมล้างจานให้นะเอาล่ะเบอร์เกอร์ไม่มีใครกินต่อผมเก็บตู้เย็นนะครับตามสบายครับตามสบายครับคุณผีคุณเวลมาเอ้ยแต่วันนี้ทำไมมันรู้สึกเหม็นเหม็นมีน้ำตกตลอดเลยอะค่ะอ๋อเป็นผีผมเป็นเพราะผีอะครับผมต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเช็ดพื้นให้ครับไปคุณเวลมาไปไหนแล้วครับผมจะไปก็ไปเอ๊ะเอาแลกเปลี่ยนสักหน่อยดีกว่านะครับก่อนคุณจะไปสนใจมานอนที่นี่ก่อนได้นะครับพอดีว่าเตียงผมว่างมากเลยอะอ่าถ้าคุณจะชวนขนาดนี้ก็ไม่มีปัญหาครับแต่ฉันรู้สึกเศร้าอ่ะเดี๋ยวผมทำให้หายเศร้าเองครับไม่ต้องห่วงคุณจะติดใจไม่ไปไหนแน่นอนผมรับประกันได้เลยว่าคุณสนใจแน่ๆเขินจังเลยอ่ะฉันรู้สึกเกรงใจมากด้วยสิสองวันเอาแล้วอื้อหือลุกหนักอย่าได้ให้ของขึ้นโอเคเรียบร้อยสนุกกันละคืนนี้โอ้ไม่อยากจะเชื่อเราหล่อซะด้วยสิสาวติดง่ายเลยสนใจไหมครับมาสนใจมาอยู่บ้านกับผมนี่ฉันขอคิดก่อนไม่ได้เหรอไม่มีเวลาให้คิดครับผมจังหวะนี้ฉันจะกลับบ้านแล้วน่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับสิครับคุณเธอเดี๋ยวบอกจะมาอยู่ด้วยกันไงครับหยุดอยู่นี้นะฉันขอเย้ยเธอหยุดเดี๋ยวนี้คุณเบลว่าเอาไปซะแล้วนอนก็ได้กี่โมงแล้วตีสองผ้ายังไม่ได้ซักเลยนะเนี่ยขออนุญาตไปใส่สารเคมีใส่เข้าไปใส่อาหารใส่ดอกไม้ใส่ดอกไม้สิครับเอาอะไรดีนะเอาเป็นนี่เลยผักชีฝรั่งกินฝักชีฝรั่งจะเป็นยังไงวะเนี่ยกลิ่นน่าจะหอมน่าดูเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยค้นค้นหาก่อนเผื่อมีเหรียญในนั้นไหนดูซิอาจจะมีตังเศษเล็กเศษน้อยนะมีหรือเปล่านะอุ้ยยี่สิบสี่ฝาอุ้มๆเลยเนี่ยเยอะจริงๆเอาล่ะงานซักไปซักด้วยกระมังดีกว่าอืมอ่าจริงๆต้องซักข้างนอกเนี่ยนี่ซักข้างในนะครับผม อ่ะบิดบิดบิดอ่ะขูดขูดขูดอ่ะซักซักซักอืมกลิ่นผักชีฝรั่งมันโชยเต็มจมูกเลยนะนี่บ้านจริงอ่ะเร่งไปเฮ้ยคอร์เซ็ตเอาละเอาไปใส่เครื่องปั่นแห้งครับแล้วก็ถูพื้นนะฮะพื้นเปียกไปหมดแล้วเนี่ยบ้าจริงรักความความสะอาดใช่ ว่าผมเอาผ้าใส่เข้าไปลืมเอาไปปั่นแห้งเลย ต้องปั่นแห้งก่อนลืมลืมชวนเวลมามาที่บ้าน ปึ๊บเช็ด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 อ่าเทน้ำใหม่ๆฮะ โอเค มา ปั่นแห้งครับตั้งเวลาไว้เรียบร้อยอ่ะเช็คพื้นที่เหลือเวลมาสนใจมาบ้านไหมฉันกำลังไปค่ะเตรียมตัวเสื้อสูทให้ฉันด้วยนะได้เลยเดี๋ยวเอาสูทเว้าไว้ให้นะ รีบๆมาหาก่อนแล้วกันมาแล้วตัวเองอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยอยู่ในห้องซักรีดอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะตรงมาเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีประตูแรกเลยโอเคฉันมาแล้วค่ะแป๊บนึงนะผมกำลังไปหานะครับอืมสัมผัสแก้วเบาๆน่ารักจริงๆเลยคุณนินนี้
Quam. Larkin Flova?
ให้ของขวัญแห่งความรักให้อะไรดีนะ คนที่เราให้ปลาทองคราวนี้ก็ให้ปลาทองบ้างดีกว่าที่รักฉันมีอะไรจะให้ อะไรหรอ
Russia.
ปลาทองครับชอบไหมอุ้ยชอบมากเลยอ่ะเอ้ย
Hayabu. Ah.
เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะที่รักเหรอเออใช่ครับ
Ah, paid happy
เออ ฉันว่ามันยังเร็วไปหน่อยนะเราต้องขอเป็นแฟนกันก่อนสิถึงจะเป็นที่รักกันได้นั่นสินะตัวเธอ
Apawini. Itwa.
Barobe.
สงสัยเร็วไปหน่อยงั้นขอเป็นแฟนเลยแล้วกันได้ไหมครับได้ค่ะวันที่สามเราได้เป็นแฟนกันแล้วเย้ดีใจจังเลยยินดีด้วยนะครับอืมพอดีว่าผมเอากุหลาบมาให้คุณด้วยครับอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะภารกิจสำเร็จเย้ ถึงเวลาที่เราต้องเข้าวอลแล้วใช่ไหมคะใช่แล้วครับเราต้องเข้าวอลกันแล้วอ่ะ ชวนเข้ามาอยู่ที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยครับ หนึ่งคนโอเคตังค์ไม่ต้องที่เหลือปล่อยไว้ เรียบร้อยนางเข้ามาอยู่วอลเราเรียบร้อยแล้วครับผมคุณเห็นด้วยไหมว่าเบลมาชอบการจีบใช่ โอเคตอนนี้เราได้เวลมาแล้วเบลมานี่ก็ลุกหนักเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเราพาเวลมาไปเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่านะครับผมแก้ไขซิมกันลงมาในนี้ต้องใส่วอลสุดทุกคนนะฮะอ่าเซฟู
Apliba.
น่าบีบาเอาล่ะหาวอลสูตรกันนะครับน่าจะอยู่ในชุดชุดเนื้อหาปรับแต่ง อันนี้แหละครับ หนึ่ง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  เอ เรียบร้อยแล้วก็ย้อมสีผมกลับเป็นสีเดิมครับผมนางจริงๆนางเป็นผมสีส้มส้มไหนนะน่าจะส้มส้มอันนี้นะครับผมส้มนี้ใช่เลยแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีลิปสติกหน่อยแล้วกันนะครับผมให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อยอันนี้แล้วกันนะครับผมดูดีแล้วปะเวลมาโอ้อย่าลืมแล้วเรื่องอุปกรณ์ที่เขาต้องใช้ตลอดครับผมไปบอยอยู่ไหนนะแล้วก็เนื้อหาปรับแต่งนี่ไงไปบอย ต้องเป็นสีเขียวจะได้เห็นไอคอนนะครับผมเรียบร้อยเปลี่ยนชุดให้นางแล้วนะอ่า เชงมากเอารุย ยินดีด้วยนะเวลมาตอนนี้เธอเข้าอยู่ในครอบครัวของเราใน Vault แล้ว นี่เธอใส่ชุดอะไรครับเนี่ย เออก็ใส่ชุดอยู่บ้านแหละแกทำไมไม่ใส่ชุด Vault ล่ะครับ ฉันอยากจะใส่ชุดนี้ไม่ได้หรอ เออได้ครับตามสบาย โอ้มันว้าวมากเลยครับ โอเค
A lot away, Alamu.
เฮ้ย ใครทำกับข้าวแล้วไม่เอาไปต้ม เอาไปจัดการแล้วเนี่ย บูดบูดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการให้ที่เหลือ อืม ตอนนี้น่าจะได้เวลาหอมปากหอมคอแล้วครับผม วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ อย่างน้อยภารกิจก็สำเร็จนะครับผม ได้คนเข้าวอลได้แฟนมาด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่มารับชมกันนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า ไว้ครับคุณลุงสวัสดีครับ
Bay.
เป็นไงบ้างที่บ้าน ดีครับ โอ้ นายได้คนเข้าวอลแล้วสินะ ใช่แล้วครับ
Seraphim Dombila.
ไงก็ดีแล้วดีแล้ว เอาคนเข้ามาอีกเยอะๆนะ ได้ครับผมจะพยายามดีมาก เอาละฉันไปก่อนละ ครับผมเจอกันครับ บาย